ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้สันดอกบักแฮงเนาะสิงแฮงอีหลีพี่น้องโอ้ยจนว่าย่านเนาะ น้ำท่วมเขาเบิดบัดนี้ละเน้อว่าเทเนี่ยยังไม่ได้ไปเบิ่งนะเจ้าของอยู่เด้นี่
เพิ่นว่าได้เอาผ้าคลุมหัว
ไอ้หยังเกาะ เอา
ผ้ามันห้อง
เอาละเอาละ เอาละบัดทีเนี่ยเอาละเอาละเอาแล้วบ่มีอีกแล้วพี่น้องว่างเปล่าอีกแล้ว <laughs> หลายเทื่อแล้ว อันไม่ได้ปลาคอใหญ่เนาะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวนะจ้า เมื่อนี้พี่น้องเมื่อคืนนี่พี่น้องฝนตกบักแห้งไหมเสียงหนูโอ้ยดังดังเป็นตะยานเนาะเบิ่งดูน้ำมันเป็นแต่น้ำไหลอีหลีเด้เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งอีหลี เบิ่งดูเนาะ อันพะยายอันนี้มันบ่อเลี้ยงปลาเต
บ่แล้ว
บ่อ <laughs> ปลาเข่าเตเนื้อบ่อเลี้ยงปลาเจ้า
นะเขาคักๆนี่แล้ว
<laughs> ไปไปสิพาไปเบิ่งเขายกยอยกสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ
คักเบิ
พุ่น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 น้ำไหลอีหลี
ดน้ำลายบุล่ะ ไปเบิ่งดู
อา
น้ำเอ้ย
ท่วมเขาแล้วหมดแล้วปีใดปีนั่น
ท่วมหมดแล้ว
เฮ็ดนาก็ได้ซื้อเขากินพี่น้องเอ้ย
เอ้ยบ่ว่าจะซื้อแล้ว
ไปไปไปเฮา พุ่นพุ่นพุ่น
ปลากันท่วมหมด
ปาดน้ำไหลอีหลี คืนนี้ฝนตกบักแห้งอีหลีพี่น้องเสียงบักแดงดัง โอ้ อันนี้อันนี้นะเข่าด้วยพี่น้องเนี่ย
เขาเขา
แปลงนาแล้วเนี่ย เนี่ย
เขา ต้องคุณความบ่
เนี่ยหน้าแม่แล้วนี่แหละ <laughs> เราเราเลยมาหันทำการประมงแทนการเกษตรไปแล้วพี่น้องเอ้ย
หลายเที่ย
<laughs> การเกษตรบ่สมบ่บ่สมได้เนาะ ปีใดปีนั้นท่วมแม่มสู้ปีโลดเอ้า เฮ็ดประมงแทนพี่น้องอย่าไปเดือดร้อน
หมูว่าปุ๊บ
<laughs> เออเบิ่งเบิ่งน้ำโอ้ยไหลเป็นตะยานดิ
นั่งกับสะพานไปแล้วนั่น
น้ำก็ไปนู่นน่ะสะพานอันนี้เป็นสะพานข้ามได้พี่น้อง
สะพานขาม
เออ
ไม่ใจไปนั่นละ
ปุ่น
ผ่านขาด อืม
สะพานขาดมันขาดเบิดแล้วไปบ่ได้เด้อทางเนี้ยเบิ่งเด้อ
ไปบ่ได้ขวบไปพูนทั้งคน
เอออย่าไปทุกข์ไปร้อนมัน
อืม
เออฝนตกมานี่เฮ็ดหยังมานี่เว้ยยกยอ <laughs> ทำการประมงพี่น้องเอ้ย
อืม
อ้าว
อืม
มายกยอตะโดนไปแม่
บอกกมา
โอ้ได้ไหนได้เบิ่งดูไหนเบิ่งดูได้ปลา
เนี่ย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  ท่านได้ดอกหัวกมา
เอ้ยผู้ผู้เพิ่นมาเพิ่นเอาปลาไปไว้แล้ว
ไปไว้แล้ว
สิเอาไปไว้หรือไปขายก็บ่รู้เด้อนั่น
ก็ขาย
เอ้ย แล้วก็หัวก็มา
อืม
อันได้ได้ดอก ค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวรุ่นรุ่นรุ่น
อืมไม่ได้
แต่บ่ใบได้เด้อ โอ้ย <laughs> แล้วสิหากินหมาน้ำเขาวันนี้ <laughs>
หากินประมาณ
โอ้ เฮ็ดอย่างเฮ็ดนาก็น้ำท่วมบัดนี้เป็นชาวประมงก็บ่ได้ปลาอีกเอาบัดนี้เอารุ่นรุ่นรุ่นน้ำเล้า
อืม
โอ้เบิ่งพี่น้องเรื่องมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วเบิ่งดูมืดตื้อๆเลยบัดนี้น่ะ แห้งอีกสิเฮ็ดจังไดบัดนี้คันมันแห้งอีกบัดนี้น่ะ สิอยู่จังไดเนาะ พายุอีหยังมันเขาเฮ้อมันชื่อว่าจังไดเนาะข่าวเขาว่าอยู่เด้
อันเพิ่นแจ้งบ้านตะเยียนเพิ่นเด้อไปแจ้งน่ะ
มาดนู่นๆบักแห้งอีหลีโอ้ย
อืม
โอ้ยฝนก็ตกปล่อยลงมาอีกแล้วพี่น้องบ่มีทีท่าว่ามันสิ เซาง่ายเด้อ อุตุเขาคือว่ามาฮอดสามมื้อพุ่นเด้นี่
โอ้
สามมื้อฮอดวันที่ยี่สิบเก้าว่าซั่นว่าตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดฮอดยี่สิบเก้ามันแม่นบ่
ก็ได้กินแล้วเขา
ก็สิแม่นคือเขาหั่นตัว
ก็ได้กินแล้วเขา
อ้าว โอ้ยยกแค่ใดกระเป๋าเปล่า <laughs>
มันลง
เป็นตะไนเด้
บ่ได้
โอ้ยเอาโทรศัพท์มาถ่ายก็ดอกบ่เข้าจ้าเถอะมันอยากอายโทรศัพท์คือสิได้เนาะมาเลย
อืม
เอาลองอีกจักเทื่อ
อืม
อึบบ่เข้า โอ้ยคักเนาะ มันเป็นได้ได้กินบ่วะเนี่ย
กินดอก
เอาเอา สู้ต่อไปพี่น้องสู้ต่อไป
อืม
ยืนถ่าไปเรื่อยๆมันทางได้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดูลุ้นนำกันบัดนี้
เรื่องนี้แม่
ลุ้นนำกันบัดนี้มันเป็นตะเข่าง่ายบ่ อ่ะเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว เออบ่ได้ จักเถื่อแล้ววันนี้ เอ้ยเนาะ ช็อตเด็ดๆเนาะว่างเปล่าตลอด มืดเข้ามืดเข้าแล้วพี่น้อง ฝนก็เริ่มตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วพี่น้อง บุญน่ะ เอามือนี่ สิได้กินปลาบ่วันนี้รุ่นซอยเราเนี่ย <laughs> รุ่นซอยเราเนี่ย <laughs> เราสิได้กินปลาน้ำเผาบ่มือนี่
อืม
เขาอั่นเอาไปเป็นถุงบักใหญ่แล้วเราสิได้บ่เอา เอาอึบซอยเราแน่ บ่ได้คือเขาให้พี่น้อง <laughs> ได้บ่ อีหยังล่ะแม่
ปลาเข็งน้อยเอาเอาลงลง
มันน้อยโพดเนาะเอาจนว่าหลุดตะแกรงเอารถ <laughs> ปลาเข็งน้อย <laughs> น้อยจนว่าหลุดตะแกรง
อืม
<laughs> เอา ลุ้นนำกันลุ้นต่อไป
อืม โอ้โห
น้ำก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วพี่น้อง อันนี้ทางนี้มันสิน้ำมันสิไหลไปทางไหนล่ะแม่
ลงลงไปพุ่นละลงไปพุ่นละ
มันสิไปช่องสามหมอบ่
ทั้งมันไหล ไปทั้งนั้นละไป ร่วมกันเบิดละทั้ง
อ๋อมันสิไปช่องสามหมอไปแม่น้ำซีติ
ฝ่าย บ่เออเนี่ย
แม่นบ่แม่นบ่
แม่น
ไปทางเดียวกันเหรอเนาะ
ทั้งเดียวกันละ
เอามาฮึบ อึบอึบอึบ <laughs> ว่างเปล่าอีกแล้ว <laughs> จากโมงแล้วเนาะว่างเปล่าอีกแล้ว
เขาถึงแล้วแต่เขายกเขาก็ไปยกเลิกๆถึงแล้ว ได้ที่
เอาอึ๊บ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 เอ้ยบอกเขาอีกแล้วพี่น้อง กำลังใจมาล้นหลามบอกเขาอีกแล้วมือนี่ เอา รุ่นซอยแล้ว เห็ดน้าน้ำกระท่วม หันมาทำประมงระบาดนี่ก็ยังปลาบ่ได้จากตัวอยู่เอา เอา สิมาน้ำเพิ่นบ่จากยางเนาะ <laughs> เอาเอา บ่ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะ <laughs> เอา ความพยายามอยู่ที่ไหน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหน <laughs> ไปพี่น้องลุ้นไปเรื่อยๆ ลุ้นไปเรื่อยๆ โอ้น้ำก็ไหลแห้งพี่น้อง มืดเขามืดเขาน้ำแห้งสูงขึ้นสูงขึ้น ไหลแห้งไหลแห้งขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลยพี่น้อง
จะดีก็ได้แล้วตอนนี้
เอา ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้สันดอกบักแห้งเนาะสิ่งแห้งอีหลีพี่น้องโอ้จนว่าย่านเนาะ น้ำท่วมเขาเบิดบัดนี้ละเนอะว่าเทเนี่ยยังไม่ได้ไปเบิ่งนะเจ้าของอยู่เด้นี่
คนมาได้เอาผ้าของหัว
ไอ้ยังเกาะ
ผ้ามันแห้ง
เอา เอาละเอาละ เอาละมาที่เนี่ยเอาละเอาละเอาแล้วบ่มีอีกแล้วพี่น้องว่างเปล่าอีกแล้ว
เอาไปเบิดเบิดขึ้นลง
<laughs> หลายเทื่อแล้ว อันไม่ได้ปลาคอใหญ่เนาะ
เอามันลงให้เบิด ลงให้เบิด
อ่ะรุ่นไปน้ำกันพี่น้อง ยกหลายเทื่อแล้วเรายังบ่เข้าจักโตอยู่ <laughs> ได้ ปลา ตะกี้ปลาเข็งน้อยเข้ามาก็ลอดช่องไปเลยบ่อยู่พี่น้องมันน้อยโพด
มันว่าก็
มันน้อยโพดมันลอดช่องไปเลย <laughs> ลอดตะข่ายไปเลยแบบนี้น้อยโพด
มาที่นี่เขานี่เขา
เอาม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 าเจ้าเออเออ บ่เข้าพี่น้องบ่ได้จักตัว <laughs> เฮ้ยจะแม่นคักเด้ <laughs> เขาหาจังไดเขายกจังไดได้ถุงบักใหญ่
เออ
โอ้ย
ไปทำอันนี้นะ
อ้าวเลยสิบ่ได้ปลาแล้วว่ามื้อนี้ <laughs> ค่ำแล้วพี่น้องเริ่มค่ำแล้ว
เริ่มทำแล้ว เออเออ ไปไป มาคำบก
เอาเลยพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาทีนี้เอาอีกแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อจุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยบ่ได้อีกพี่น้องมือนี้เราสิกลับซื่อๆเราสิได้ปลาบ่ <laughs>
จับไปเส้น
สิไปไปหา จับเอาอยู่ตลาดต่อไปพี่น้องไป
ไป หาจับน้ำเวลาหา
<laughs> มันยังไงเนาะจับมันบ่ได้มาอันนี้แม่ โอ้
มาคำบก
มาคำโพดเนาะ เอ้า
ร้านกับเที่ยวไปบ้าน ไม่ได้ไม่ได้
พุ่นน้ำก็แห้งหลายแห้งหลายมืออื่นกับ สิมาใหม่เนาะพี่น้อง มือนี้เอาซ้ำนี่ซะก่อน มันคำโพดมันมาได้ดอกแป๊บแป๊บเพราะมันกับมืดแล้วเนาะฝนก็เริ่มสิตกแห้งแล้วพี่น้อง เบิ่งนะเปียง มืดตึ๊ดตื้ออยู่เนี่ย
โอ้ยไม่ได้
บาทใดบาทนั้นพี่น้องบ่ได้จักโต เอาบ่เป็นหยังเฮาบ่ได้สร้างภาพเด้เป็นคลิปอีหลีเด้เนี่ยว่าแม่นสร้างภาพเด้ว่าสิได้ดีได้หมานอีหยังเด้ มันธรรมดาธรรมชาติได้แน่บ่ได้แน่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มวนนวลน้ำกันซื่อๆก็ได้ดอกอย่าไปเอาหลายๆอ่ะมื้ออื่นสิพามาลุ้นใหม่เด้อพี่น้องพามาเบิ่งน้ำตกฝนตกแห้ง พายุเข้าเนาะ พามาถือซะว่าเฮาพามาเบิ่งน้ำเบิ่ง ข้างนอกว่ามันเป็นจังใดมาจังใดอั่นพายุเข้านี่มันจังใดนี่ บ่แม่นสระเลี้ยงปลาเด้อนี่อันนี้ นาเขาอีหลีเด้เนี่ยปลูกเขาไว้อีหลีนะเห็นแต่ยอด ว้อยๆอยู่นะ <laughs> เอามื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวสิได้เฮ็ดคลิป ให้เบิ่ง หลายๆคลิปสันดอกมีเหตุการณ์นี้หยังจังใดก็สิได้แชร์ให้ไปเบิ่ง เป็นกำลังใจนำกันนะจ๊ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวด้วยนะจ้า มื้อนี้ลาซ้ำนี่จ้า บ่หมันอีหลีพี่น้อง ลาซ้ำนี่อีหลี สวัสดีค่ะ สิบบาทบ่ได้จักโตเอ้า ไปพี่น้องไปขึ้นขึ้นขึ้นมันค่ำแล้ว โอ้โห บายบายจ้าพี่น้องซ้ำนี่ซะก่อน สิไปตลาดเนาะไปหาซื้อปลามากินก่อน